สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้ครับก็จะเป็น part ที่2นะครับต่อจาก part แรกนะครับที่ผมเนี่ยพาทุกคนมาติดตั้งแล้วก็มาเขียนแอปตัวแรกกันนั่นเองนะครับซึ่งใน part นี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับมาเพิ่มฟีเจอร์นะครับให้กับแอปเรานะครับก็คือจะมีการกดไลค์หรือว่ากดหัวใจนะครับกดเป็นรายการโปรด favorite นั่นเองนะครับแล้วก็เราจะมีการเพิ่มนะครับในส่วนของ navigation นะฮะก็คือเวลาที่เรากดไลค์ไปแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะกดเปิดดูข้อมูลที่เราเนี่ยเพิ่มเป็นรายการโปรดไว้ได้นั่นเองนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือเขียนโค้ดกันเลยนะครับผมโอเคครับอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาที่ class random word state เหมือนเดิมนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสร้างตัวแปรเพิ่มใหม่ตัวหนึ่งนะครับเราก็จะสร้างตัวแปรนะฮะ final นะครับตัวแปรตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า saved นะครับผมซึ่งไอตัวแปร save เนี่ยก็คือเราจะมีการเก็บค่าของคำที่เราเนี่ยกดไลค์นะครับกด favorite ไว้นั่นเองนะครับผมเนี่ยจะมีการใช้ set นะฮะแล้วก็ตามด้วย word pair ตามนี้นะฮะ ซึ่งไอตัว set คืออะไรนะครับไอตัว set ตัวเนี้ยนะครับมันจะทำให้ค่าที่เรามีการกดเนี่ยมันไม่ซ้ำกันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ลืมนะครับจะต้องมีตัววงเล็บตามนี้ด้วยนะครับทุกคนโอเคนะครับเป็น set word pair ตามนี้นะฮะจากนั้นนะครับเราจะมาในส่วนของตัวฟังก์ชัน build role ครับตัวนี้ฮะแล้วก็ผมเนี่ยจะมีการเพิ่มตัวแปรอีกตัวหนึ่งครับก็คือจะเป็นตัวแปรชื่อว่า already saved นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวแปรที่เราจะเอาไว้เก็บค่าที่เราเนี่ยมีการกดหัวใจนั่นเองนะครับผมกดไลค์นะฮะตรงนี้เนี่ยผมก็จะดึงนะครับตัวแปร saved มาที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมจะมีการเรียกใช้นะครับ method ที่ชื่อว่า contains นะฮะแล้วก็ข้างในนี้เนี่ยเราจะมีการใส่ค่า pair ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นคำของเราเนี่ยที่เรามีการเซฟมานั่นเองนะครับแล้วก็เก็บไว้ในตัวแปร already saved นั่นเองนะครับโอเคครับจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มในส่วนของไอคอนรูปหัวใจกันนะครับที่ตัวนี้เลยครับ list tile ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีการเพิ่มนะครับจะเป็นตัว trailing ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมจะมีการใช้ widget ที่ชื่อว่า icon นะฮะซึ่งข้างในนี้นะครับผมก็จะมีการดึงเอาตัวแปร already saved มานะครับจากนั้นผมจะมีการใช้ ternary operator นะครับเช็คว่าถ้ามีการเช็คเนี่ยผมก็จะให้สีเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้มีการกดเช็คก็ให้สีเป็นสีเปล่าสีขาวเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมจากนั้นเนี่ยเราก็จะดึงเอา icons มานะครับจากนั้นผมก็จะมีการใช้ favorite นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ถูกเซฟใช่ไหมครับผมก็จะให้เป็น icons favorite border นั่นเองก็คือจะเป็นรูปไอคอนที่มีแค่เส้นขอบนะฮะจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ color นะครับหรือว่าสีนั่นเองนะครับตรงนี้เราก็จะมีการใช้ color property นะฮะ ผมเนี่ยก็จะดึงเอา already saved มานะครับ จากนั้นผมก็เช็คว่าถ้าเกิดมีการกดนะครับที่รูปหัวใจใช่ไหมผมก็จะให้เป็นสีแดงนั่นเองนะครับ เราก็จะดึง colors มาแล้วก็ dot red นะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้กดเนี่ยก็จะค่าเป็น null นะครับ เป็นค่าเปล่าแบบนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ใส่ semicolon ด้วยนะครับทุกคน ก็กด save ไปนะฮะ ตรงนี้ทุกคนจะเห็นนะครับว่ามีรูปหัวใจเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ตรงเนี้ยถ้าเรามากดคลิกดูเนี่ยนะครับ ตัวสีรูปหัวใจเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยน เพราะว่าตรงเนี้ยเรายังไม่ได้เพิ่มอีเวนต์นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม event tap กันนะฮะ ต่อจาก trailing ตรงนี้นะครับทุกคนเราก็จะมีการใช้ตัวนี้ครับ จะเป็น on tap นะฮะ ก็คือตามชื่อครับ ถ้าเกิด user เนี่ยหรือว่าเรามีการ tap นะครับ คลิกที่รูปหัวใจไอคอนตัวนี้ครับ ผมก็จะมีการ set state นั่นเองนะครับ หรือว่าเซตค่าให้มันใหม่นะครับ เราก็จะมีการใช้ฟังก์ชันตัวนี้ครับ set state นะครับคุ้นๆไหมครับ เหมือนใน React เลยที่เราเนี่ยจะใช้ใน class component นั่นเองนะครับ ถ้าใครเคยเขียน React มานะฮะ โอเค จากนั้นเราก็จะมีการเช็คนะฮะว่าถ้าเกิดalready saved นะครับ ก็คือมีการ save แล้วนะครับ ผมก็จะดึงเอาตัวแปร saved มานะครับ จากนั้นผมก็จะเรียกใช้ method remove นะครับ ตามด้วยดึงเอา pair ก็คือเป็นค่าของเราเนี่ยมาใส่นะครับ ก็จะลบค่าตัวนั้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้มีการกด save นะ ผมก็จะเดี๋ยวจะ copy ตัวนี้มาครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำการ add pair นั่นเองนะครับผม โอเค ก็กด save นะครับ ทีนี้ทุกคนเรามากดที่รูปหัวใจอ่ะ เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมฮะ ก็จะกดได้แล้วนั่นเองนะครับ อันนี้คือเราเนี่ยเพิ่มเป็นรายการโปรดแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยส่วนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะมีการ navigate นะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถกดดูในส่วนของหน้าจออีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่เราเนี่ยมีการเก็บข้อมูลรายการโปรดเอาไว้นั่นเองนะครับผม ตรงนี้ครับเดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยมาที่ด้านบนนะครับ แล้วก็มาในส่วนของตัว widget build ตัวนี้นะฮะ ผมเนี่ยก็จะมีการเพิ่มไอคอนนะครับไอคอนตัวนี้ก็คือจะเป็นไอคอน button นั่นเองนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไอคอนที่ผมจะเพิ่มไปเนี่ยจะเพิ่มข้างๆกับตัว title ตัวนี้เลยนะครับ ผมก็จะเพิ่มนะครับ จะเป็นactions นะฮะตรงนี้ ซึ่งใน action เนี่ยเราจะมีการดึงเอาไอคอน button มานะครับ ข้างในนี้เนี่ยผมก็จะใส่นะครับ icons.list นะครับ จากนั้นเราจะมีการใช้ตัว on press property ตัวนี้ครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามีการกดที่ตัวไอคอนตัวนี้ใช่ไหม ผมก็จะทำการเรียกใช้ตัวนี้ฮะ จะเป็นตัวนี้ฮะ push save นั่นเองนะครับผม ตรงนี้มีแจ้ง error นะครับ อ๋อ จริงๆ มันจะต้องเป็นตัว l เล็กนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ผมลืมวงเล็บนะครับผม ซึ่งไอตัว push save ตัวเนี้ยนะครับ มันเป็นฟังก์ชันนะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างฟังก์ชันข้างใน class random word state ตัวนี้นะครับ ก็มาที่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับทุกคน โอเค ผมก็จะสร้างนะครับฟังก์ชัน void นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อฟังก์ชันนะฮะ จากนั้นข้างในฟังก์ชันตรงนี้ครับ ผมก็จะมีการเรียกใช้นะครับตัว navigator นะครับ แล้วก็ method of นะครับ จากนั้นเราจะรับค่า context มานะฮะ แล้วก็จะมีการเรียกใช้ method push นะฮะ ซึ่งไอ้ตรงนี้ก็คือเราเนี่ยจะมีการรับค่าไอ้พวกคำที่เราเนี่ยมีการกด add นะครับ หรือว่ากด save เป็นรายการโปรดมานั่นเอง โอเค จากนั้นข้างในนี้ครับ ผมจะมีการเรียกใช้ตัวนี้ครับ ก็คือเป็น material นะครับผม page route นั่นเองนะครับ อันนี้คือจะเป็นหน้าใหม่ที่เราเนี่ยสามารถที่จะกดเข้าไปดูข้อมูลที่เราเซฟได้นั่นเองนะครับผม โอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีการกำหนดตัว void ตรงนี้ด้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยข้างในนี้ครับเราก็จะมีการเรียกใช้ตัว builder นะครับ แล้วก็เราจะมีbuild context นะฮะ ตามด้วย context นะครับ จะเป็นค่าที่เรารับเข้ามานะครับ ต่อไปก็คือผมเนี่ยจะมีการสร้างตัวแปรชื่อว่า tiles มานะฮะ ไอตัวแปรตัว tiles ตัวเนี้ยนะครับ เราก็จะมีการเก็บค่านะครับ ซึ่งค่าของเราเนี่ยก็จะดึงเอาตัวแปร save มาแล้วก็จะ map นั่นเองนะฮะ ผมจะ map ค่าครับ แน่นอนว่าไอตัว method map เนี่ย มันก็จะมีการรับ parameter มา 1 ตัวใช่ไหมครับ ก็คือจะเป็น word pair นะฮะ แล้วก็ตามด้วย pair นั่นเองนะครับ โอเคครับ หลังจากเรา map ปุ๊บเนี่ย ผมก็จะมีการ return นะครับ ตัว list tile นะครับ จากนั้นข้างในนี้ครับ เราก็จะมีการใส่ค่านะครับ ก็คือในส่วนของ title ครับ เราก็ใช้ text widget นะฮะ แล้วก็ข้างในนี้ครับ ผมก็จะดึงเอาตัว pair มานะครับ จากนั้นก็จะเหมือนเดิมครับทำเป็นas pascal case นะฮะ แล้วก็ตามด้วย style นะครับ ก็จะเป็นดึงเอาตัว bigger font มานะครับผม โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ใส่คอมมาแล้วก็ปิด semicolon นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับใส่คอมมานะครับ ปิดด้วย semicolon ด้วยนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะฮะ โอเคนะครับ ในส่วนของตรงนี้ อ๋อ ผมลืมคอมมาไปนะครับ โอเค ก็เช็คดีๆนะครับทุกคน โอเค หลังจากทุกคนกด save เนี่ย ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นตัวคล้ายๆกับ hamburger menu นะครับ ตรงนี้ถ้าเรามากดเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันจะขึ้น error นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือต่อจาก final ตัวนี้ครับ ผมก็จะมีนะครับตัวแปร final อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็น divide นะครับผม ก็คือจะเป็นเส้นแบ่งนั่นเองนะครับ ผมก็จะดึงเอาตัว list tile มานะฮะ แล้วก็ผมจะมีการเรียกใช้ method ตัวนี้ครับ divide tiles นั่นเองนะฮะ โอเค ข้างในนี้เราก็จะมาใส่ข้อมูลกัน ก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็น context นะฮะ ผมก็จะดึงเอา context มาเก็บไว้นะฮะ จากนั้นนะครับก็จะตามด้วยตัว tiles นะครับ ตัวนี้เราก็จะเก็บ tiles ไว้นะฮะ แล้วก็สุดท้ายครับผมจะมีการเรียกใช้ method ตัวนี้ด้วยครับ to list นั่นเองนะครับผม จากนั้นเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือเราจะมีการ return นะครับ ผมก็จะ return scaffold นะฮะ แล้วก็ข้างในนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราจะมีการใช้ app bar นะครับ ก็จะเรียกใช้ app bar นะฮะ ข้างในนี้ผมก็จะใส่ข้อมูลไปก็คือ title นะครับ ผมจะเขียนว่า saved suggestions นะฮะ โอเค จากนั้นก็จะตามด้วยตัว body นะครับ ก็จะเป็นแสดงในส่วนของ list view นะฮะ ข้อมูลที่เราส่งไปก็คือจะเป็น children นะครับ ตามด้วย divided นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ปิด semicolon ด้วยนะครับ กด save ดูใหม่นะครับทุกคน เดี๋ยวตรงนี้ผมขอ re นะครับ ตัวแอปใหม่นะฮะ โอเค นี่นะครับ จากนั้นเนี่ยทุกคนก็ลองมากดคลิกดูครับ ทุกคนจะเห็นว่าเห็นไหมมันจะสไลด์ออกมาได้แล้วตรงนี้นะฮะ ก็ลองมา add ข้อมูลดูครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จากนั้นก็ลองกดนะครับ เห็นไหมว่าจะมีข้อมูลเนี่ยที่เรา add เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ทีนี้เนี่ยมาอธิบายโค้ดกันนะครับทุกคน ซึ่งในส่วนแรกเลยก็คือผมเนี่ย มีการเพิ่มนะครับในส่วนของอะไรฮะไอคอนใช่ไหมตรงนี้นะครับ trailing แล้วก็ตามด้วยไอคอนนะครับ แล้วก็มีการเช็คว่าถ้าเรามีการกดนะครับคลิกที่หัวใจใช่ไหมผมก็จะมีการเช็คให้มันเปลี่ยนสีใช่ไหมครับในส่วนของ color ตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วก็ถ้ายังไม่ได้มีการกดเนี่ยก็เป็น no ก็คือเป็นค่าเปล่าๆนะครับโอเค ทีนี้เนี่ยพอเรามีการกดใช่ไหมครับนี่มาดูที่ตัว method ตัวนี้นะครับ on tap ปุ๊บนะครับเราก็จะมีการเรียกใช้ตัว set state ก็คือจะเป็นการเซตค่านั่นเองนะครับ เราก็จะมีการเช็ค if ว่าถ้าเกิดว่าเรามีการ save แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะดึงเอาตัวแปร save มาแล้วก็ใช้ method remove จากนั้นก็จะไป remove pair นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดยังไม่ได้มีการ save ก็ให้ add pair ไปนั่นเองนะครับผม ก็คือเนี่ยนะครับ ถ้าทุกคนลองมาลบออกไปเนี่ยนะฮะ แล้วลองมากดใหม่เนี่ย ก็จะเห็นว่าเห็นไหมมันจะไม่เปลี่ยนสีนะครับ ก็คลิกไปแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นเราก็จะมีตัวนี้ด้วยเพื่อทำการ add ตัวนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ค่าของเรานะฮะ จากนั้นเนี่ยมาที่ด้านบนนะครับ ก็คือเราจะมีตัว action ตรงนี้ใช่ไหม ซึ่งจะเป็นไอคอนตรงนี้เห็นไหมฮะ ที่เราจะเพิ่มข้างๆกับ title ตรงนี้เนี่ยไอคอนตัวนี้นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเรามีการใส่ไอคอนไปใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็สามารถเปลี่ยนไอคอนได้นะครับ อย่างเช่นผมจะเอาเป็นตัวอะไรดีนะครับ เอาเป็น audio track อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยผมกด save ใหม่นะ เห็นไหมก็จะกลายเป็นตัวไอคอนตัวนี้แล้วนะครับผม โอเคนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ จากนั้นเนี่ยตัวไอคอนตัวเนี้ยเราก็จะมีการ add นะครับ ผมขอเรียกมันว่าเป็น event แล้วกัน ก็คือ event on press เวลาที่เรามีการกดใช่ไหมพอกดปุ๊บเราก็จะมีการเรียกใช้ตัวฟังก์ชันตัวนี้ push saved นั่นเองนะครับผม แล้วก็มาดูที่ฟังก์ชันตัวนี้ที่เราเนี่ยมีการสร้างด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้ก็นี่ครับ มันจะทำการเปิดไอ้ตัวเนี้ยก็คือจะเป็น navigator เห็นไหมเนี่ยฮะ แล้วก็เรามีการรับค่าเข้ามาด้วยใช่ไหมครับ จากนั้นเราจะมีการใส่ค่าเข้าไปนะครับ เราก็จะมีการเรียกใช้ตัว material page route ตัวนี้นะครับ ซึ่งไอตัว material page route เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นการไปที่หน้าอีกหน้าหนึ่งหรือว่า navigate to new page นั่นเอง ไปที่หน้าใหม่นะครับ จะเป็นหน้าที่เราเก็บข้อมูลไว้นั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการเรียกใช้ตัว builder ตรงนี้ใช่ไหมครับ ไอ้ builder เนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่เราเนี่ยจะมีการเก็บค่าต่างๆ นั่นเองเห็นไหมเนี่ยเราก็จะมีการสร้างตัวแปรมานะครับ จากนั้นดึงตัวแปร save มาแล้วก็ map ข้อมูลใช่ไหมครับ จากนั้นพอเรา map เสร็จเราจะมีการ return อะไรฮะ list tile ก็จะเป็นเหมือนกับหน้าแรกตัวเนี้ยเห็นไหมฮะ ก็จะเป็น list ตัวนี้นะครับ ข้างใน list ก็จะมีอะไรฮะ ผมก็จะมีการเซตให้ข้อความเนี่ยมันเป็นตัว Pascal case แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีการเซตฟอนต์ด้วยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับส่วนต่อไปก็คือจะเป็นตัว divided ตัวนี้ก็น่าจะตรงตัวครับ ก็คือจะเป็นเส้นแบ่งนั่นเองนะครับ สุดท้ายเลยนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ scaffold ก็คือเวลาที่เราไปหน้าใหม่เนี่ยนะครับ ไอ้หน้าเนี้ยเห็นไหมก็จะมีการเพิ่มข้อความมานะครับ แล้วก็ body เนี่ยเราจะดึงข้อมูลนะครับ เอาข้อมูลที่เราเนี่ยมีการเก็บไว้ในนี้เห็นไหมนะครับ เนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ยเรามีการส่งตัวแปร divided มานะครับ แล้วก็เก็บไว้ใน children นั่นเองนะครับ ซึ่งเวลาที่เรามีการกดนะฮะปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะมีการเพิ่มข้อมูลเข้ามาแบบนี้นั่นเองนะครับผม ก็จะเพิ่มเข้ามาใน list view ตัวนี้นะฮะ โอเคทุกคนก็นี่ครับจะเป็นการเพิ่มฟีเจอร์ให้กับตัวแอปของเรานะครับ ก็คือจะมีในส่วนของการ Add favorite นะครับเป็นรายการโปรดนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของการ navigate ไปที่หน้าใหม่อีกหน้าหนึ่งนั่นเองก็คือจะเป็นหน้าที่เราเนี่ยเก็บข้อมูลรายการโปรดไว้นั่นเองนะครับ โอเค ทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้ครับจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับที่กำลังศึกษา Flutter อยู่นั่นเองนะครับในการทำ mobile application นั่นเองนะครับยังไงก็หากชอบวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่อง patiphan phengpao นะครับตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผมแล้วเจอกันครับ